น้องแบ๊ววิเคราะห์มวยไทย สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักน้องแบ๊วแล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวย ขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการนะคะ ก็มีมวยเดี่ยว มวยสเต็ป การเงินมั่นคง 100% ระบบออโต้เล่นง่าย @pk24 @pk24 มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ แอดไลน์มาค่ะ พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ต้องพักยก 24 เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีของคนทำงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กระดิ่งรอไว้เลยนะคะ เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ และเพื่อช่วยในการเปิดการมองเห็นของระบบ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตทวนโปรแกรมมวยไทยศึกพันธมิตร วันจันทร์ที่ 25 มีนาคม 2567 ณ เวทีมวยกองทัพอากาศนะคะ ช่วงที่ 1 คู่ที่ 1 นฤนาถกาแฟ บัวชนคนสู้นะคะ เจอกับยอดชนะศึก กล้วยบางคอแหลมนะคะ ชกกันที่พิกัด 113 ปอนด์และคู่ 2 มงคลเพชร ส.มงคลการช่างเจอกับเพชรเมืองไทย ส.นฤมลคู่นี้ชกกันที่พิกัด 115 ปอนด์และคู่ 3 รองคู่เอกเพชรผาไทยบำรุงศิษย์เจอกับนนทนันท์ ส.วังเสือ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 122 ปอนด์และคู่เอกของรายการช่วงที่ 1 สีเพชรเล็ก เกียรติเพชรเดชะเจอกับ VIP เกียรติทรงฤทธิ์คู่นี้ชกกันที่พิกัด 120 ปอนด์ค่ะ ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆ และรูปภาพสวยๆจากเพจมวยไทย 24 และขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ
สำหรับมวยวันนี้ก็น่าจะพอใจกันนะคะ หนูก็ได้ 3-1 นะคะ คู่เอกก็เกือบแล้ว ก็บอกแล้วคู่เอกอะออกใครก็ได้นะสูสีกันมากๆนะคะ วันนี้ออกใครก็มีดราม่าแน่นอน ก็เป็นกำลังใจให้น้องโฟกัสนะคะ ส่วนคู่หนึ่งนะคะ ก็มีดราม่าจริงๆ เห็นไหมที่หนูบอกว่าค่ายแบบว่าราคาแข็งกับราคาแข็งมาเจอกัน หนูก็เดาไม่ถูกว่าใครจะเป็นฝ่ายโดนกระทำเห็นไหม ก็น้อง ศิลาชัยก็เป็นฝ่ายถูก เตือนนะคะ หนูก็ตกใจเหมือนกันค่ะจริงๆวันนี้หนูเลือกถูก อยู่มุมแดงนะหนูก็ตกใจก็เห็นใจน้องหนูก็ขนาดหนูเป็นคนดูหนูตกใจวิทำไมเตือนแบบนี้อะไรเงี้ย น้องก็ขาดความมั่นใจนะก็เลยไม่กล้าออกอาวุธก็เลยชกแบบแพ้ทรงไปเลยนะคะ หนูความรู้สึกหนูมองว่านิติกรนี่เป็นนักมวยที่โชคดีนะคะ ก็ชกกี่ครั้งก็ หนูก็มองว่าชนะตลอดนะคะ วันนี้ก็ศิลาชัยนะเป็นฝ่ายพ่ายไป ก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ส่วนกรรมการวันนี้ก็ได้ยินข่าวว่ามีดราม่านะคะ ตอนหลังเลิกจบก็ ถ้าสมมุติว่าตัดสินให้มันยุติธรรมต่างฝ่ายต่างยุติธรรม ดูกีฬาเป็นกีฬานะคะ ได้คือได้แพ้คือแพ้ เสียคือจ่ายได้คือรับมาแล้วก็ ไม่มีอะไรเอาเปรียบกันหรืออะไรก็ไม่เกิดเรื่องดราม่าแบบนี้นะคะ แล้วสำหรับคู่สองนะคะยอดนาทีก็เก่งมาก หนูมองว่าตะวันฉายสองนะเตะได้แบบขาดท่อนเลยนะ <laughs> ก็เก่งสมชื่อนะคะ เด็กคนนี้มีของดีนะคะ และคู่สามนะหนูก็แบบมั่นใจไปที่เด่นกับแบบไม่ผิดหวังนะ ตื่นเต้นมากคู่นี้นะก็ ชอบเด่นนะ ราคาก็ค่อนข้างดีนะคะ ก็ ชนะไป 3-1 ค่ะ ส่วนคู่เอก ก็ต้องเป็นกำลังใจให้คนแพ้นะคะ ก็คนนึงก็ได้ลูกขยันก็เดโชก็ดูดีนะ มาแข็งแรง ก็บอกแล้วว่าไปมาแข็งแรงเขาเป็นลูกพยายาม ส่วนเจ้า โฟกัสนี่หนูก็มองว่าลูกอาวุธเขาก็ชัดเจนแล้วแต่เขาไปทรงถอดแบบออกอาวุธชัดเจนคุมแล้วไง เขาก็แบบว่ารับอย่างเดียว มันก็ออกใครก็ได้นะแต่กรรมการน่าจะให้คนขยันนะ เขาก็ เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะสำหรับคน ได้แชมป์ ก็ดีใจด้วยค่ะ วันนี้ก็ แค่นี้นะคะ ก็ขอให้ เฮงๆรวยๆแบบนี้ไปทุกวัน <laughs> ไปทุกรายการนะคะสำหรับรายการนี้หนูก็จะมาทำไว้ตอนกลางคืนนะคะ หนูรู้สึกว่าเวลาทำมวยตอนคืนมันมีสมาธิดีนะคะ มันก็แบบว่าทำแล้วละเอียดทำแล้วแบบรอบคอบดี มันไม่ลนนะคะไม่เหมือนกับตอนหนูตื่นมาสายเงี้ยพอตื่นปุ๊บแล้วหนูลนดูเวลาบางทีตื่นมาเที่ยงบ่ายโมงหนูก็ต้องรีบทำมวยแล้วมันดูไม่ค่อยรอบคอบไม่เรียบร้อยนะก็ทำไว้คืนนี้เลยนะคะวันนี้ก็จะมาทำรายการ ทีเด็ดมวยพันธมิตรนะคะ พอเริ่มต้นใหม่นะก็ต้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
เริ่มเลยนะคะนฤมลกาแฟวัวชนคนสู้นะเจอกับยอดชนะศึกคู่นี้ชกกันที่พิกัด113ปอนด์มารู้จักมุมแดงนะเจ้านฤนาถนะคะก็เป็นนักชกอายุ15-19 ปีนะคะส่วนสูง170เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากสตูลการผ่านมวย50ครั้งนะเป็นมวยฝีมือ ก็ทำการซ้อมที่ TBM ยิมนะน้ำหนักปล่อยอยู่ที่53กิโลเวทที่น้องชกเก่งอยู่ที่108ไม่เกิน116ปอนด์นะคะวันนี้ก็ชกในเวทของเขานะ ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องหลากหลายนะคะหนักแรง ทุกลูกเหลี่ยมเชิงดีก็มีเข้านอกออกในได้ดูจากประวัติการชกมวยนะก็เจอมวยเบอร์ดีๆรายการดีๆมานะคะ ถือว่าเป็นมวยรูปร่างดีนะคะ สูงยาวนะคะ ก็ก่อนหายไปเมื่อปี65ล่าสุด ก็เคยแพ้คะแนนเพชรภูมินสอบุญส่งมาที่ศึกรวมพลคนคลองตาลนะแล้วก็กลับมาไฟแรกเมื่อเดือน6ปี66นะก็มาชนะน็อกยก3เจ้าสิทธิโชคสิทธิครูโรจน์นะที่ศึกเจ้ามวยไทยล่าสุดเดือน11นะคะก็มาแพ้น็อกยก3ให้กับฉลามดำสิทธิ์กำนันเหน่งที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะก็ เคยหายไปนะคะก็น่าจะเป็น มวยเก่งคนหนึ่งนะคะเจอมวยดีๆกลับมาไฟแรกก็มาชนะน็อกแล้วก็มาเคยสู้กับเจ้าฉลามดำถือว่าเกรดดีอยู่นะคะ วันนี้เจอกับเจ้า ยอดชนะศึกนะคะอยู่มุมน้ำเงินก็เป็นนักชกอายุ16ปีรุ่นน้องนะส่วนสูง170เซนติเมตรก็รูปร่างสูงยาว มาจากอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะการผ่านมวยก็30ครั้งนะเป็นมวยซ้ายก็ทำการฟิตซ้อมที่ลูกกันทระจังหวัดมหาสารคามน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่51กิโลเวทที่น้องชกเก่งอยู่ที่103ไม่เกิน112นะ เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือสูงยาวนะคะรูปร่างดีก็ดูจากฟอร์มการชกก็มี น็อกโหดมาเหมือนกันนะส่วนใหญ่ก็มีน็อกมาเรื่อยๆนะคะมาย้อนฟอร์มกันค่ะ ก็ย้อนฟอร์มแค่3ฟอร์มก็ชนะรวดเลยนะคะเมื่อเดือน8นะมาชนะคะแนนนัตตีเจริญมวยไทยที่ศึกอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์นะคะแล้วก็เดือน11มาชนะน็อกยก4เจ้าเพชรออโต้ปอประจันศรีกีฬาสปอร์ตนะคะ ล่าสุดเดือน 1 ปี 67 นะคะก็มาชนะน็อกยก 2 เจ้าแสนแสบหมูปิ้งอร่อยจุงเบยที่ศึกอมรินทร์ซูเปอร์ไฟท์นะคะก็ชนะน็อก2ชนะคะแนน1นะคะวันนี้มาเจอกับ มุมแดงนะหายไปนานแล้วกลับมาเป็นมวยรุ่นพี่นะคนนั้นก็น็อกโหดมาเหมือนกันนะคะคู่นี้มีโอกาสหล่นร่วงทั้งคู่นะคะก็ชอบไปตามฟอร์มตามเชิงชอบไปที่มุมน้ำเงินนะมวยรุ่นน้องชอบไปที่ยอดชนะศึกค่ะจะเป็นฝ่ายชนะฟันธง คู่2นะคะมงคลเพชรสมงคลการช่างเจอกับเพชรเมืองไทยสนฤมลคู่นี้ชกกันที่พิกัด115 ปอนด์นะคะคู่นี้นี่น็อกโหดทั้งคู่นะคะมาฟังประวัติกัน
เจ้ามงคลเพชรนี่ก็มวยทำเงินหนูนะเล่นเขาที่ไรหนูบวกตลอดนะมงคลเพชรสมงคลการช่างนะวันนี้อยู่มุมแดงนะเป็นนักชกรูปร่างดีนะอายุ 18 ปีส่วนสูง 180 เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากขอนแก่นการผ่านมวย 60 ครั้งเป็นมวยฝีมือ หนักแรงทุกลูกนะคะก็ซ้อมที่สมงคลการช่างจังหวัดปทุมธานีน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 55 กิโลเวทที่ชกลูกเก่งอยู่ที่ 112 ไม่เกิน 121 สไตล์การชกของน้องนั้นเป็นมวยฝีมือครบเครื่องรูปร่างดีสูงยาวเดินเปิดเกมนะคะเตะหนักต่อยแรงปั้มในล็อกรัดฟัดตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันมีวินาทีทองให้ลุ้นนะคะก็หนักแรงทุกลูกก็เป็นมวยสไตล์
ปอนด์
มีวินาทีทองให้น็อกตลอดสไตล์แบบนี้หนูชอบนะ3ฟอร์มล่าสุดของน้องเคยชนะคะแนนขาวสดเงาะบางกะปิมาที่ศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อเดือน 11 เดือน 1 ปี 67 ก็มาแพ้น็อกยก 3 ให้กับเทวฤทธิ์ TKP ยิมที่ศึกเจ้ามวยไทยล่าสุดเดือน 3 ก็ไปเอาชนะคืนนะชนะน็อกยก 3 เทวฤทธิ์คืนที่ศึกเจ้ามวยไทยเช่นกันค่ะ ทีนี้มาย้อนประวัติเจ้าเพชรเมืองไทยสนฤมลบ้างนะคะเจ้านี่ก็น็อกโหดมาทั้งปีเลยนะคะวันนี้อยู่มุมน้ำเงินนะ เป็นนักชกอายุ 18 ปีนะส่วนสูง 169 เซนติเมตรเตี้ยกว่ากันนิดหน่อยนะคะเตี้ยกว่ากัน 11 เซนนะคะเป็นมวยมาจากอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 56 กิโลเคยผ่านมวยมา 40 ครั้งนะเป็นมวยขวามวยฝีมือนะทำการฟิตซ้อมที่ส.สมัยบางกะปิ เวทที่ชกลูกเกมอยู่ที่ 114 ไม่เกิน 123 ปอนด์นะคะก็ เป็นมวย ขวานะหนักแรงเข้านอกออกใน เตะหนักต่อยแรงนะเขาออกรวดเร็วหนักแรงทุกลูกก็น็อกโหดมาตลอดนะคะเดี๋ยวหนูย้อนฟอร์มให้ฟังนะเกือบทั้งปีนะ ชนะน็อกรวดแพ้น็อกก็มีแพ้น็อกบ้างนะคะ เดือน 3 ปี 6 มาชนะน็อกยก 1 เจ้าพรพิทักษ์ ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่ 2 เดือน 5 ปี 6 ก็มาชนะน็อกยก 2 เจ้านครธม 5 พยัคฆ์มวยไทยที่ศึกเจ้ามวยไทยเดือน 7 นะคะก็มาชนะน็อกยก 1 เจ้ารักกิติเฟียสปทุมที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่ 2 เดือน 7 นะคะก็มา ชนะคะแนนแก้วมงคลสิทธิ์ บอลสกลนะที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่ 2 แล้วก็เดือน 9 มา ชนะน็อกยก 1 เจ้าเพชรสุดใจนะแล้วก็มาเดือน 10 นะมาชนะน็อกยก 1 เจ้าเนรมิตทุ่งสงมวยไทยยิมที่ศึกเจ้ามวยไทยพันธมิตรแล้วก็มาเดือน 12 นะมาแพ้น็อกเจ้าสั่งปราบทอไกเนต ยก 2 นะที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีแล้วก็ล่าสุดเดือน 3 นะมาชนะน็อกยก 2 เจ้าเพชรสุดใจตอย้ำสวนที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ก็ น็อกโหดรวดเลยนะคะมีชนะคะแนน 1 แล้วก็แพ้ น็อก 1 เองนะคะเกือบทั้งปีฟอร์มดุมากเลย
สำหรับคู่นี้นะฟอร์มเจ้าเพชรเมืองไทยน่ากลัวกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะคะแต่คู่นี้หนูไม่แนะนำให้ตามหนูนะหนูก็เชื่อในสิ่ง ที่ หนูคิดแล้วก็เจ้าเพชรมงคลนะเป็นมวยทำเงินหนูนะหนูเล่นเขาทีไรหนูไม่เคยเสียนะหนูชอบไปที่มุมแดงนะคะแต่ฟอร์มเจ้ามุมน้ำเงินนะ ได้เปรียบ สดโหดแล้วก็ เป็นมวยคนจัดด้วยนะคะคู่นี้แล้วแต่ชอบถ้าชอบเหมือนหนูก็ตามมาค่ะหนูชอบไปที่มุมแดงจะเป็นฝ่ายชนะฟันธง คู่ที่3นะคะเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์เจอกับนนทนันท์สวังเสือคู่นี้ชกกันที่พิกัด122ปอนด์ค่ะ มุมแดงนะคะก็เป็นเจ้าเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์นะคะก็เป็นนักชกที่คุ้นหน้าคุ้นตาดีนะ3ฟอร์มล่าสุดของเขาเคย ชนะคะแนนขจรศักดิ์ศรีโอปอนมาที่ศึกเจ้ามวยไทยเมื่อเดือน12นะคะแล้วมาเดือน167นะมาชนะคะแนนสิงห์เอกมัยบางหมัดของตันที่ศึกมวยไทยพันธมิตรสัญจรล่าสุดเดือน2นะมาแพ้น็อกยก2ให้กับเพชร สีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะที่ศึกเจ้ามวยไทยค่ะ ก็เป็นนักชกอายุ 18 ปีส่วนสูง 168 เซนติเมตรเป็นมวยมาจากเหนือลำปางการผ่านมวย 30 ครั้งนะเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะคะทำการฟิตซ้อมที่ม.การกีฬาแห่งชาติลำปางน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 59 กิโลเวทที่ชกลกเก่งอยู่ที่ 121 ไม่เกิน 130 ปอนด์นะก็เจ้าวีระเดชโรงเรียนกีฬาลำปางก็เป็นคนคนเดียวกันนะกับเพชรผาไทยนะเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงขวางหน้ามีศอกรอสวนอันตรายนะคะก็มีวินาทีทองให้ลุ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้อยู่มุมแดง มาดูคู่ต่อสู้กันค่ะ มุมน้ำเงินนะเจ้านนทนันศักดิ์ชาดุหรือนนทนันสวังเสือก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะเป็นนักชกอายุ 17 ปีแต่ดูหน้าเด็กจังนะคะในรูปดูเหมือนเด็กเลยนะคะ ส่วนสูงนะ172 เซนติเมตรก็ถือว่าสูงนะคะเป็นมวยมาจากกำแพงเพชรการผ่านมวยค่อนข้างดีนะ80 ครั้งเป็นมวยครบเครื่องนะทำการฟิตซ้อมที่สวังเสือจังหวัดฉะเชิงเทราน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่59 กิโลเวทที่ชกลูกเก่งที่123ไม่เกิน130 ปอนด์นะคะเจ้าขุนณรงค์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิม ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องฉลาดหลักเหลี่ยมดีเข่าในเหนียวหนึบหนับอาวุธคล่องครบเครื่องรวดเร็วเหลี่ยมหักเทดีนะคะก็เคยชนะมวยที่แบบว่า ต้นแบบเบอร์ดีๆมามวยที่ชื่อเสียงดังๆเจ้าเด่นผาด่างเจ้ากระต่ายทองหลายคนค่ะที่เขาชนะมานะ3ฟอร์มล่าสุดนะก็เคยแพ้น็อกยก3เจ้าสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยเมื่อเดือน2ปี6นะที่ศึกมวยมันสนามเมืองช่วงที่2แล้วก็มาชนะสายโลหิตที่ศึกเพชรยินดีล่าสุดนะคะก็มา ล่าสุดก็มาชนะเจ้าขวัญชัยได้นะคะก็ถือว่าชนะมวยเบอร์ดีๆมาแต่รูปร่างหน้าตาเขาในรูปเหมือนเด็กนะคะ ส่วนสูงก็ประมาณ172ก็เจอมวยดีๆมาแบบเคยชนะเจ้าเด่นผาด่างมาเคยเจอกับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมนะหรือเจ้าสิงห์ทองน้อยนี่เคยสู้กันมาหรือจะเป็นเด่นผาด่างก็เคยชนะมาแล้วก็ เพชร2เพชร1เพชร2นี่เจอกับเขามาหมดแล้วนะเขาชนะมาแล้วนะเขาชนะเจ้าเด่นผาด่างมาถึง 2-3 ครั้งนะคะเสมอเพชร1เพชร2ก็ถือว่าฟอร์มดีนะคะรูปร่างหน้าตาช่วงชกดูยังเด็กอยู่แต่ฝีมือไม่ธรรมดาการผ่านมวยดีกว่าคู่นี้ก็ชอบไปที่ มุมน้ำเงินนะคะเจ้า
นนทนันท์สอวังเสือจะเป็นฝ่ายชนะค่ะ ฟันธง คู่เอกของรายการนะคะสีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะเจอกับ VIP เกียรติทรงฤทธิ์คู่นี้ชกกันที่พิกัด 120 ปอนด์ค่ะ มุมแดงวันนี้นะเจ้าสีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะนะคะก็อยู่มุมแดงคุณหน้าคุณตาดีนะคะ เป็นนักชกอายุ 20 ปีสูง 170 เซนติเมตรเป็นมวยจากเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงนะ การผ่านมวย 60 ครั้ง เป็นมวยเข่ามวยฝีมือนะดุดันเดินเปิดเดินทำนะ มีวินาทีทองให้ลุ้นตลอดนะคะ ก็ทำการซ้อมที่ตอแย้มสวนหมู่บ้านนักกีฬากทมค่ะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 58 กิโล เวทที่ชกแล้วเก่งที่ 121 ไม่เกิน 127 ปอนด์นะ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องขวางหน้าแทงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงล็อกรัดเหนียวแน่นเชิงดีนะคะ ก็3ฟอร์มล่าสุดมาชนะน็อกยก 3 ยก 5 เจ้าชัยขวัญชัยสอสมัยที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ แล้วก็มาชนะน็อกยก 3 เจ้าขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมือง ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ช่วงที่ 2 เดือน 1 67 นะ ล่าสุดเดือน 2 67 ก็มาชนะน็อกยก 2 เจ้าเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์ที่ศึกเจ้ามวยไทยนะ ฟอร์มโหดนะคะ ชนะน็อกรวด วันนี้เจอกับ VIP นายกวิทย์ทุ่งสงนะ อยู่มุมน้ำเงินเป็นนักชกอายุ 21 ปีสูง 170 เซนติเมตรนะ เป็นมวยจากทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช การผ่านมวยน้อยกว่านิดหน่อย 50 ครั้ง เป็นมวยเข่าทรงบู๊ดุดันนะคะก็มีวินาทีทองให้แลกตลอดนะ แต่ก็ไม่ดุดันเท่าสีเพชรเล็กนะ <laughs> ก็เป็นมวยซ้อมที่เกียรติทรงฤทธิ์ค่ะ น้ำหนักไปปล่อยไว้ที่ 58 กิโล เวทที่ชกแล้วเก่งที่ 119 ปอนด์ ไม่เกิน 127 ปอนด์นะคะ ถ้าขุนศึกศิษย์นายกโมดก็เป็นคนคนเดียวกันนะ เป็นมวยเข่าบทเกมสาดแข้งล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นหน้าบู๊ดุดัน หมัดศอกแรงรอสวน ก็เดินเปิดเดินติดดีกว่านะคะ ก็ ดูจากฟอร์มนะคะ ก็เจ้ามุมแดงดูดีกว่าแต่ดู3ฟอร์มล่าสุดนะคะเคยชนะน็อกยก 4 เจ้าเพชรผาไทยบำรุงศิษย์ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ เมื่อเดือน 8 นะ เดือน 9 ก็มาแพ้คะแนนนรินเดชหมูปิ้งอร่อยจุงเบยที่ศึกตาคีซุปเปอร์ไฟท์ล่าสุดเดือน 11 นะมาแพ้น็อกยก 4 กับก๊อตใต้เพชรบุรีที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะ ก็ชกทิ้งไว้เมื่อเดือน 11 แล้วก็ห่างเวทีไปประมาณ 4 เดือนนะก็รายการไม่ต่อเนื่องเท่ามุม แดงนะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ก็ดูเบอร์มวยดูหลักเหลี่ยมมวยเขาน่าจะชอบกันไปที่ VIP นะ แต่หนูชอบสีเพชรเล็กนะ เขาก็เพิ่งจะแบบว่า เริ่มโด่งดังนะ ฟอร์มเขาสดเหลือเกินนะ แต่เรื่องกระดูกน่าจะมองไปที่น้ำเงินนะ คู่นี้ชอบที่สีเพชรเล็กนะ ก็ชอบใครชอบมันไปเลยออกได้ทั้งสองนะ มวยรายการนี้นะหนูมองว่ามีน็อกเกือบทุกคู่เลยอ่ะเขาเหมือนกับเขาตั้งใจเอามวยโหดมาชกกันเลยนะคะ ก็ถูกใจหนูมากๆนะ หนูก็เลยตั้งใจวิจารณ์เลยนะคะ หนูนะได้มวยน็อกบ่อยๆจนหนูไม่อยากจะเต็งเดี่ยวแล้ว
คู่ที่1นะออกชอบไปที่ยอดชนะศึกนะจะเป็นฝ่ายชนะนาเรน่านะคู่นี้ก็มีโอกาสหล่นร่วงนะคะส่วนคู่2ชอบไปที่มงคลเพชรนะคู่นี้แล้วแต่ชอบเลยนะเจ้าเพชรเมืองไทยดูโหดกว่านะแต่หนูชอบไปที่มงคลเพชรมวยทำเงินหนูคู่นี้ก็ลุ้น มีโอกาสลุ้นนับน็อกได้เหมือนกันนะคะส่วนคู่3ชอบไปที่นนทนันท์สวังเสือค่ะก็แล้วแต่ชอบเหมือนกันค่ะก็ฟอร์มโหดทั้งคู่นะคะก็มีโอกาสน็อกเหมือนกันคู่นี้ส่วนคู่เอกชอบมากๆไปที่สีเพชรเล็กนะคะจะเป็นฝ่ายชนะ VIP คู่นี้ก็มีโอกาสหล่นร่วง ก็มองไปที่ฟอร์มแต่ละคนนะคะก็น็อกโหดมาทุกคนเลยอะ่ะหนูมองว่ารายการพรุ่งนี้นะ ต้องมีน็อกโหดให้เราเห็นแน่ๆก็เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะคืนนี้ก็ดึกแล้วหลับฝันดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณพักยก24ผู้สนับสนุนรายการผิดถูกหนูไม่รู้แต่หนูก็ตั้งใจวิเคราะห์และทำให้เรียบร้อยที่สุดถ้าทำแล้วไม่ถูกใจใครต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแต่ทำแล้วถ้าถูกใจใครก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะคืนนี้หลับฝันดีค่ะ